โอเค สวัสดีครับ วันนี้ตอนเที่ยงๆอากาศร้อนๆนะครับ อยู่ในช่วง วัยรุ่นทำนานะครับ อี พี ที่สี่แล้วนะครับ วันนี้ก็ อากาศร้อนๆเที่ยงๆนะครับ เราก็เช่นเคยครับ อยู่กันที่ทุ่งนา นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการสูบน้ำเข้านานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราใช้กันเลยนะครับ หลักๆเลยนะครับ สำคัญที่สุดในการมาสูบน้ำนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ เครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำ นี่ยาวๆนู่นท่อยาวๆนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ น้ำมันเราต้องใช้เติมนะครับสำคัญ ต่อมาครับ ยางในรถนะครับ เอามาตัดเป็นเชือกนะ แล้วก็ อันนี้เลย ที่จะส่งน้ำลงไปใส่ในทุ่งนานะครับ ก็คือท่อเขาเรียกท่อผ้านะ เดี๋ยวพอเวลาเราคลี่ยาวๆ น้ำมันเข้านะครับ มันก็จะโป่งเป็นแท่งไปเลย ต่อมาครับ สมอ อ่า มีสมอก็ต้องมีค้อน โอ้ย นี่ครับ ค้อนปอน ใช้ในการตอกสมอนะครับ เพื่อจะยึด ท่อนะ ยึดท่อให้มันอยู่ติดกับพื้นนะครับ ไม่ให้มันโยกหรือไม่ให้มันล้มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดเตรียมอุปกรณ์ในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำของเรา โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งเครื่องสูบน้ำของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับไป อ่า นี่นะครับ เครื่องสูบน้ำ เราก็จะหย่อนลงไปในน้ำนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะสูบน้ำเนี่ย เราต้องตรวจเช็คความพร้อมของอุปกรณ์เราก่อน ในนี้นะครับ จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า จาระบีนะครับ เราจะต้อง ตรวจดูว่า โอ้ย หมุนนานแท้ ข้างในเนี่ยนะครับ มันมีจาระบีหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า มันใช้จาระบีในการไปเอ่อหล่อลื่นนะครับ โอ้ มี นี่เห็นไหมจาระบีแน่นเลย นะครับ จาระบีเนี่ยมันจะไปช่วยลดการสึกหรอนะครับ ในการที่เหล็กมันถูกันข้างในเนาะ แล้วมันก็จะมีอันหนึ่งอยู่ อยู่ตรงปลายนะครับ น่าจะเหลือเท่ากันนี่แหละ เพราะว่าผมจะใส่เท่ากันตลอด พอดีลืมดู <laughs> อ่า ต่อมาครับ นี่เลยท่อที่เรามัดนะครับ อันนี้คือ ที่ผมบอกยางในนะครับ ยางในมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ เราก็มาตัดให้เป็นเชือกนะครับ เพราะว่ามันจะรัดแน่นดีกว่าเชือกเนาะ แล้วก็มานี่ สมอนะครับ ตอกลงไปแล้วก็ ยางรัดให้เรียบร้อย คราวนี้มันจะไม่โยกนะครับ อ่า มันจะไม่โยกเนาะ แล้วก็ แล้วก็ คลี่นะครับ ท่อผ้าของเราให้มันลงไปในทุ่งนา แล้วปลายมันก็อยู่ตรงโน้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ลองติดเครื่องดู น้ำมันเติมแล้วเรียบร้อยเต็มถัง นี่ก็มาเปิดสวิตช์โอ้ฟาบาท <laughs> เครื่องแล้วก็ดูตรงนี้ น้ำมันเชื้อเพลิง ออนให้ดันไปนี่ติดเครื่องดันโชกโอเคครับ ไม่ได้ติดนานมาก โอ้ไม่เงียบ อ๋อ แล้วก็เร่งเครื่องนิดนึง อ่าน้ำมาแล้ว ที่เราก็ต้องมาคอยดูท่านะครับว่า มันบิดมันพับตรงไหนหรือเปล่า ต้องให้น้ำมันเดินสะดวก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ออกยังออกยัง โอเคน้ำมาแล้ว นี่ เป็นไงสุดยอด ทีนี้เราก็แค่ ปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปนะครับแล้วเราก็คอยดูว่า น้ำเนี่ยมันเพียงพอหรือยังสำหรับที่เราต้องการนะครับเนี่ยลองดูตรงนี้เนี่ยนะ มันแห้งมากมันเริ่มเห็นดินแล้วนะครับเราต้องให้มัน ชุ่มน้ำกว่านี้สักหน่อย โอเค เรียบร้อย ไม่ยากเลยนะครับกับการสูบน้ำอันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำเขาเรียกว่า เครื่องหัวพญานาคนะครับมันจะติดตั้งง่ายนะครับแต่ว่าจะเปลืองน้ำมันหน่อยมันเป็นเครื่องเบนซินนะครับ แต่ถ้าเราจะสูบให้มันทั่วเนี่ยทั่วนาเลยนะครับเราจะต้องใช้รถไถ ที่เป็นเครื่องใหญ่กว่านี้นะครับมันจะ เขาเรียกว่ามันจะประหยัดน้ำมันแล้วก็สามารถสูบน้ำได้ เยอะแล้วก็เร็วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สำหรับวัยรุ่นทำนานะครับคลิป สูบน้ำเข้านาก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ ช่องของเรา Racing Record Channel นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปสาระดีๆมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็ว่ากันไปเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม